สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วะอีกแล้วนะคะพี่ดาแม่นปั๊วะจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีเมถุนว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะพี่ดาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ความรักการเงินสุขภาพร่างกาย ประจำเดือนมีนาคมว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยพี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดานะคะ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์ให้พี่ดาหน่อยนะคะ แล้วก็ กดติดตามพี่ดา แล้วก็ฟังให้จบคลิปพี่ดาด้วยนะคะ แล้วพี่ดาจะกราบขอบพระคุณงามๆนะคะ แล้วก็ขอให้รวยรวยรวยทุกๆคนเลยนะคะ อันดับแรกที่พี่ดาจะพูดถึงคือเรื่องการงานนะคะ การงานของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ก็จะเป็นอะไรที่ให้ระวังนะคะ ใครที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ที่ทำติดต่อเจรจาหรือว่าให้ลูกค้าติดเงินนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้หนี้หรือโอนเงินโอนอะไรจัดช้าหน่อยนะคะ ให้ระวังนิดนึงหรืออาจจะโดนเบี้ยวนะคะ โดนหักหลังได้ในเรื่อง การงานธุรกิจนะคะ หรือใครที่กำลังมองหาโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ก็ให้ระวังหุ้นส่วน ถ้าจะมีหุ้นส่วนหรืออะไรก็ให้ดูให้ดีนิดนึงแล้วให้ ระวังเรื่องคดีความนะคะ ในช่วงเดือนนี้ แล้วก็ต่อมาคือเรื่องเกี่ยวกับคนที่กำลังจะท่านใดที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะคะ ก็คือให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ แล้วการงานประมาณสักวันที่ 20 ไปแล้วนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนเรื่องการเรื่องงาน มันจะเริ่มดีขึ้น แต่ต้นเดือนก็ คุณอย่าประมาทนะคะ มิตรผู้คนที่มาเกี่ยวข้องในสายงานจะกดดันคุณนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีเนื้อหรือขาวจะกดดันนะคะ จะยียวนกวนประสาท เราทำอะไรก็ผิดไปหมดเหมือนที่เขาบอกว่าสุภาษิตเขาบอกใบไม้กระดิกก็ผิดไปหมดนะคะ ให้ระวังนิดนึง แต่ท่านระวังตัวนะคะ หรือทำในสิ่งที่ดีนะคะ ก็จะผ่านพ้นไปได้สำหรับเรื่องการงาน เรื่องการเงินนะคะ เอาอันดับแรกเลยคือเรื่องคอหวยก่อนนะคะ ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชค หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรชอบลาภลอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โชคลาภของท่านก็จะมากับถ้าใครที่ชอบไปทำบุญนะคะ จะมาจากสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือตามวัดวาอารามนะคะ ถ้ามีใครไปขายลอตเตอรี่หรือยื่นให้นะคะ คุณก็หยิบไว้นะคะ คุณจะมีโชคในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งลี้ลับจะให้โชคให้ลาภนะคะ จากที่ผ่านมารู้สึกการเงินเราล่อยหลอหรือมีเรื่องใช้จ่ายเยอะแยะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบันดาลโชคมาให้ท่านนะคะ แต่ในขณะเดียวกันท่านก็ต้องทำบุญกันด้วย นะคะ ไม่ใช่ว่ารอโชคลาภอย่างเดียวแต่เล่นพอหอมปากหอมคอเนาะแล้วสำหรับท่านที่กำลังทำนิติกรรมต่างๆนะคะ คือเรื่องการเงิน ทำเกี่ยวกับซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยที่ดินอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะหรือคิดจะลงทุนหรืออะไรใหม่ๆนะคะ ก็คือ ช่วงนี้มีเกณฑ์นะคะที่จะได้งานอะไรใหม่ๆหรือว่าการเงินอะไรเข้ามาแล้วก็ติดต่อเจรจาเรื่องเงินหรือตามธนาคารอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะประสบความสำเร็จให้ยื่นได้เลยนะคะยังไงคุณก็ผ่านไปได้ด้วยดี นะคะแล้วต่อมาก็คือเรื่องความรักความรักในช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องอารมณ์นะคะเพราะอาจจะมีคนยุแย่นะคะเขาเรียกว่ามิตรผู้คนที่มาเกี่ยวข้องรู้สึกว่าจะมายุ่งวุ่นวายในครอบครัวเราเหลือเกินหรือ เอาง่ายๆเลยนะคะคนที่วุ่นวายก็คืออาจจะเป็นคนในครอบครัวเราพี่ป้าน้าอามายุแย่ แฟนเป็นอย่างนี้สามีเป็นอย่างนี้เมียเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่าหวั่นไหวนะคะจะทำให้คุณแตกหักกันได้นะคะในช่วงนี้แต่ยังไงถ้าคุณเข้มแข็งกันทั้งสองคนคุณก็จะผ่านวิกฤตไปได้หรือคนที่กำลังคบหาดูใจกันนะคะก็อาจจะพี่น้องเราหรือเพื่อนฝูงเราจะไม่ค่อยปลื้มนะคะอาจจะไม่ค่อยถูกชะตาในบางสิ่งบางอย่างสำหรับคนที่เรากำลังคบหรือเอาง่ายๆท่านใดที่เป็นโสดมีคนเข้ามาก็ให้ระวังนะคะเรื่องมือที่3เลยในช่วงนี้นะคะแต่ยังไงคุณก็เป็นคนที่ทำอะไรมีการวางแผนอยู่แล้วยังไงคุณก็ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ แล้วต่อมาคือเรื่องสุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายสำหรับท่านที่เป็นเกี่ยวกับพวกความดันไมเกรน นะคะคอเลสเตอรอลช่วงนี้ให้ระวังวูบวาบหน่อยนะคะเพราะว่าจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเราไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะคะให้พักผ่อนให้เต็มที่เลยแล้วก็สิ่งที่ต่อมาก็คือญาติผู้ใหญ่ระวังญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ยังไงคุณก็ผ่านพ้นไปได้นะคะอย่าลืมเลยนะคะกดแชร์แล้วก็กด คอมเมนต์ให้พี่ดาเยอะๆนะคะทุกๆท่านนะคะวันนี้พี่ดาขอกราบขอบพระคุณงามๆแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฟังคลิปพี่ดาให้ต่อเนื่องนะคะพี่ดาจะนำเสนอทุกๆเดือนเลยนะคะทุกๆท่านวันนี้พี่ดาขอขอบคุณมากและกราบขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ